เด็กหญิงที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายของชาวโอฮาร่าเพื่อคอยบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ 100 ปีที่ว่างเปล่า วันนี้ SAITAME ขอนำเสนอเรื่องราวของนิโคโรบิน SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ ย้อนกลับไปในอดีตโรบินเป็นบุตรสาวของนิโคโอลิเวีย นักโบราณคดีแห่งเกาะโอฮาร่า เมื่อโรบินอายุได้2 ขวบโอลิเวียได้ตัดสินใจออกจากเกาะเดินทางไปพร้อมกับกลุ่มของนักวิจัย เพื่อแสวงหาโพเนกริฟและไขปริศนาทั้งหมดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ 100 ปีที่ว่างเปล่า โดยที่เธอได้ให้สัญญากับโรบินว่าเมื่อเธอแก้ปริศนาทั้งหมดได้แล้ว เธอจะกลับมาหาโรบินอย่างแน่นอน และหลังจากนั้นโรบินก็ได้นักวิชาการท่านหนึ่งรับเลี้ยงไว้ ซึ่งดูเหมือนว่าภรรยาของเขาจะไม่ค่อยพอใจในตัวโรบินเท่าไหร่นัก จึงทำให้โรบินต้องอยู่ที่นี่และทำงานไม่ต่างอะไรกับคนรับใช้ ซึ่งเวลาในช่วงนี้โรบินต้องทนอยู่กับความเศร้าและโดดเดี่ยว เท่านั้นยังไม่พอ เธอยังถูกผู้คนในเกาะเกลียดเพราะมองว่าเธอเป็นตัวประหลาด เนื่องจากในวัย 8 ปี เธอได้มีพลังจากผลปีศาจฮานะฮานะแล้ว และสิ่งเดียวที่พอจะทำให้โรบินมีความสุขได้ คงเป็นเพียงการเข้าไปอ่านหนังสือที่ศูนย์วิจัยของโอฮาร่าเท่านั้น และด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจโรบินเธอสามารถสอบผ่านการเป็นนักโบราณคดีได้สมความตั้งใจของเธอ เพราะความฝันของเธอคือการเป็นนักโบราณคดีที่เก่งกาจและหวังว่าเมื่อแม่ของเธอกลับมา เธอจะได้ออกเดินทางไปกับแม่ของเธอ นอกจากนี้โรบินยังได้บอกกับดรโคบาว่าเธอต้องการจะไขปริศนาของ 100 ปีที่ว่างเปล่า และเธออยากร่วมงานกับนักวิจัยโพเนกีฟที่อยู่ใต้ดิน ซึ่งเรื่องนี้ดรโคบาไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมาก และสั่งให้โรบินห้ามเข้าใกล้ห้องใต้ดินเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นเธอจะถูกสั่งห้ามไม่ให้เข้าห้องสมุดโอฮาร่าตลอดไป ซึ่งเหตุผลที่ดรโคบาต้องทำแบบนี้เพราะเป็นห่วงในความปลอดภัยของโรบินนั่นเอง แต่โรบินที่ไม่รู้ถึงเหตุผลข้อนี้จึงร้องไห้และวิ่งหนีออกไปที่ชายหาดจนมาพบเข้ากับเซาโลที่นอนเกยตื้นอยู่ และด้วยการที่ทั้งคู่พูดคุยกันถูกคอ จึงทำให้ทั้งสองคนกลายเป็นเพื่อนกัน โดยที่ไม่รู้เลยว่าสแปนไดและกลุ่ม CP9 กำลังเดินทางมาที่เกาะโอฮาร่าแห่งนี้แล้ว และวันหนึ่งโรบินก็ได้บอกกับเซาโลว่าแม่ของเธอได้ออกทะเลไปเพื่อไขปริศนาประวัติศาสตร์ของ 100 ปีที่ว่างเปล่า และบอกไว้ว่าแม่ของเธอคือนิโคโอลิเวีย ซึ่งนั่นทำให้เซาโลตกใจเป็นอย่างมาก เพราะถ้าหากว่าเธอเป็นลูกของโอลิเวียจริงๆแล้ว แสดงว่าเกาะที่เขาลอยมาติดที่นี่ก็คือเกาะโอฮาร่า เขาจึงรีบบอกกับโรบินไปว่ากองทัพใหญ่ของกองทัพเรือกำลังจะมุ่งหน้ามาที่นี่เพื่อจัดการกับนักวิจัยที่อยู่บนเกาะทุกคนให้สิ้นซาก และเวลานี้แม่ของเธอก็น่าจะอยู่ที่นี่แล้ว เพราะยังไงเธอก็ต้องมาแจ้งข่าวให้กับเหล่านักวิจัยทราบ ซึ่งก็เป็นไปตามที่เซาโลพูด โอลิเวียกำลังบอกให้เหล่านักวิจัยหนีออกไปจากเกาะให้เร็วที่สุด แต่ทว่าพวกเขากลับไม่ทำอย่างนั้น เพราะพวกเขาเลือกที่จะตายเพื่อปกป้องประวัติศาสตร์ที่ล้ำค่าเหล่านี้เอาไว้ จนในที่สุดเหล่ากองทัพเรือก็ได้เดินทางมาถึงสแปนไดได้บอกให้ลูกน้องของเขาแยกย้ายกันไปจับตัวนักวิจัยให้หมด เมื่อพวกของสแปนไดจับนักวิจัยทั้งหมดมาได้ เขาก็ได้พบกับโพเนกริฟที่อยู่ในห้องใต้ดิน และนั่นทำให้สแปนไดประกาศว่าโทษของนักวิจัยทุกคนที่อยู่บนเกาะแห่งนี้คือการประหารชีวิต แต่ก่อนหน้านั้นสแปนไดได้ให้ด็อกเตอร์โคบาพูดคุยกับเหล่า5ผู้เฒ่าแห่งดวงดาว ซึ่ง5ผู้เฒ่าได้กล่าวเอาไว้ว่าการศึกษาประวัติศาสตร์นั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่การที่สามารถอ่านโพเนกริฟได้นั้นถือเป็นเรื่องอันตราย เพราะหากมีคน นำมันไปปลุกอาวุธโบราณอันตรายขึ้นมา มันคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ และทางรัฐบาลจะไม่ยอมให้มันเป็นแบบนั้นเด็ดขาด แต่ทางด้านของดรโคบากลับแย้งกลับไปว่าประวัติศาสตร์เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนควรรับรู้ และเขายังได้บอกข้อสมมติฐานเกี่ยวกับ 100 ปีที่ว่างเปล่าไว้ว่า ในอดีตเคยมีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อาณาจักรหนึ่งได้พ่ายแพ้ให้กับศัตรู ซึ่งบังเอิญเหลือเกินว่าเป็นเวลาเดียวกับที่รัฐบาลโลกได้ถือกำเนิดขึ้นมาพอดี และแม้ว่าอาณาจักรแห่งนั้นจะล่มสลายไปแล้ว แต่เจตนารมณ์ที่แท้จริงของอาณาจักรนั้นก็ยังคงอยู่ มันอาจจะเป็นภัยคุกคามที่แท้จริงของรัฐบาลโลกก็ได้ และในขณะที่ดรโคบากำลังจะเผยกุญแจสำคัญของเรื่องนี้ฮาวุเท่าก็ได้สั่งให้จัดการกับดรโคบาไปซะก่อน จากนั้นสแปนไดจึงได้เรียกใช้คำสั่ง Buster Call เรียกเหล่าเรือรบมาถล่มเกาะโอฮาร่าและจับกุมตัวโอลิเวียไปด้วย ซึ่งในตอนนั้นโรบินได้ตะโกนถามโอลิเวียไปว่าเธอคือแม่ของเขาใช่ไหม และถึงแม้ว่าเธอจะต้องเจ็บปวดใจมากสักเพียงใด แต่เธอก็จำใจต้องตอบโรบินกลับไปว่าไม่ใช่ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วอาจเกิดอันตรายขึ้นกับโรบินก็ได้ แต่โรบินกลับพูดขึ้นมาว่าเธอน่ะตั้งใจเรียนมากๆ จนตอนนี้ได้เป็นนักโบราณคดีแล้ว และเธอยังสามารถอ่านโพเนกริฟได้อีกด้วย เมื่อสแปนไดได้ยินดังนั้น เขาจึงคิดที่จะจับกลุ่มโรบินเอาไว้ แต่ว่าไม่สามารถทำได้ เพราะตอนนี้เรือรบกำลังถล่มเกาะโอฮาร่าอย่างหนักทำให้แม้แต่ตัวเขาเองก็ต้องรีบหนีและถอยกำลังไปก่อน นั่นจึงทำให้โรบินและโอลิเวียได้กอดกันในฐานะของแม่ลูกอีกครั้ง แต่ความสุขของพวกเขาก็มีอยู่ได้ไม่นาน เพราะถ้าไม่รีบหนี พวกเธอเองก็จะต้องตายที่นี่เหมือนกัน และในเวลานั้นเองเซาโลก็ได้ปรากฏตัวขึ้น โอลิเวียจึงใช้โอกาสนี้ฝากให้เซาโลพาโรบินหนีไป และฝากความหวังทั้งหมดในฐานะนักโบราณคดีไว้กับโรบิน เพื่อให้โรบินได้ถ่ายทอดประวัติศาสตร์ของโลกให้ทุกคนได้รับรู้ ส่วนตัวเธอนั้นขอปกป้องประวัติศาสตร์อยู่ที่นี่จนถึงวินาทีสุดท้าย และระหว่างที่เซาโลกำลังพาโรบินหนีอยู่นั้น เขาก็ถูกยิงด้วยปืนใหญ่ จึงทำให้เขาซึ่งเป็นอดีตพลเรือโทต้องเข้าปะทะกับพวกทหารเรือเพื่อปกป้องโรบินเอาไว้ให้ได้ ระหว่างนั้นเองเขาก็ได้บอกให้โรบินรีบหนีไปที่เรืออพยพ แต่ไม่ทันไรสแปนไดก็ตามเธอมาได้ทัน จึงทำให้โรบินไม่มีทางเลือกต้องวิ่งหนีออกไปอีกทาง ทางด้านของเซาโลเองก็ต้องเจอกับคุซันที่เข้าจัดการกับเขา ซึ่งแน่นอนว่าเซาโลไม่อาจต่อกรกับคุซันได้ แต่เขาก็ได้ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อขวางทางคุซันไม่ให้ไปจับโรบินได้ และในวินาทีสุดท้ายของชีวิตเขา เขาก็ได้ตะโกนบอกโรบินไปว่าสักวันหนึ่ง เธอจะต้องได้เจอกับพรรคพวกที่ดีอย่างแน่นอน จากนั้นเขาจึงถูกคุซันแช่แข็งไปทั้งตัว โรบินที่วิ่งหนีพวกทหารเรือมาจนถึงชายฝั่งอีกด้านหนึ่งนั้น เธอก็พบว่าคุซันมาดักรออยู่แล้ว และข้างๆของเขาก็มีเรือเล็กลำหนึ่งอยู่ ซึ่งคุซันได้บอกกับโรบินว่าเขาตัดสินใจจะปล่อยตัวเธอไป เพราะเขาอยากรู้ว่าเมล็ดพันธุ์ที่เซาโลพยายามปกป้องด้วยชีวิตนั้นจะเติบโตขึ้นมาเป็นยังไง และต่อจากนี้โรบินควรใช้ชีวิตอยู่อย่างเรียบง่าย และถ้าหากวันใดเธอก่อเรื่องไม่ดีขึ้น เขาจะเป็นคนแรกที่เข้าไปจับกุมเธอเอง หลังจากนั้นเขาก็ใช้พลังของเขาเพื่อให้โรบินหนีไปได้ โดยกั้นเส้นทางเดินเรือให้โรบิน จึงทำให้โรบินสามารถหลบหนีออกมาจากโศกนาฏกรรมครั้งนี้ได้ หลังจากนั้นสแปนไดก็ได้กลับไปที่ศูนย์ใหญ่ของกองทัพเรือ และรายงานว่ามีเด็กผู้หญิงอายุ 8 ขวบที่ชื่อนิโคโรบินสามารถหลบหนีออกไปได้ และเธอสามารถอ่านอักษรบนโพเนกีฟได้ ถึงจะเป็นแค่เด็กแต่ก็เป็นตัวอันตรายอย่างมาก ดังนั้นรัฐบาลจึงตั้งค่าหัวให้นิโคโรบินไว้สูงถึง 79 ล้านเบลี และเธอถูกขนานนามว่าเป็นเด็กปีศาจจนกระทั่งนิโคโรบินอายุได้ 16 ปี เเธอได้พบกับคอกโคไดที่มีความคิดจะปลุกอาวุธโบราณพูตันขึ้นมา ซึ่งความสามารถที่สำคัญนั้นก็คือความสามารถในการอ่านโพนิกีฟของโรบิน นั่นจึงทำให้โรบินถูกชักชวนเข้ามาอยู่กับพวกของบาร็อกเวิร์กโดยมี codename ว่ามิสออซันเดย์และมีตำแหน่งรองหัวหน้าขององค์กร แต่แล้วเมื่อกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางของลูฟี่ได้เดินทางมาถึงที่อาราบัสตาและจัดการกับคอกโคไดลงได้นั้นโรบินที่ไม่มีที่ไป จึงได้ขอร่วมทางไปกับพวกของลูฟี่และกลายเป็นลูกเรือคนที่ 7 ของเขาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวของนิโคโรบินชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ SAITAME ทุกช่องทางด้วยนะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม